ตรงนี้เราเข้าไปให้โอกาสเขาระดับหนึ่งนะครับ กลุ่มคนพวกนี้เขาเข้ามาอยู่ในระบบ เราก็หวังว่าในระยะยาวเนี่ยชีวิตของเขาจะดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจ แล้วก็ถามว่าอนาคตเราอยากทำอะไร เราก็อยากทำอันนี้แหละแต่ทำให้มันเยอะขึ้น
อืม
ให้จำนวนคนที่เรา เข้าไปช่วยเขาได้มันมากขึ้นนะครับ จากตรงนี้มันอาจจะแค่เล็กๆ มันก็อาจจะใหญ่ขึ้น
Executive Talk Special ในวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะมารู้จักกับว่าที่หุ้นธนาคารน้องใหม่นะคะที่จะเข้าสู่อ้อมอกของตลาดหลักทรัพย์ในไม่ช้านี้ค่ะนั่นก็คือธนาคารไทยเครดิตจำกัดมหาชนนะคะเราจะมาดูกันนะคะว่าเขามีความแตกต่างจากบรรดาธนาคารรุ่นพี่ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์อย่างไรกันบ้างและเสน่ห์ของเขาอยู่ตรงไหนนะคะมาพูดคุยค่ะกับทางด้านของคุณวินยูชัยวันค่ะซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของธนาคารไทยเครดิตจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นถามถึงภาพรวมของธนาคารไทยเครดิตนิดนึงว่าธนาคารเราให้บริการด้านไหนยังไงบ้างอะคะ
ธนาคารเราก็จริงๆก่อตั้งมาประมาณสัก 15 ปีนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่บริการของเราเนี่ยจะเป็นบริการสินเชื่อซึ่งจะให้กับผู้ประกอบการรายย่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นผู้ประกอบการธุรกิจรายเล็กๆนะครับ ตั้งแต่ว่าอาจจะเป็นธุรกิจที่ขนาดไซส์ที่อาจจะมี ลูกจ้างสัก3คน5คนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปจนถึงพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ตามตลาด
อืม อา
นะครับที่ ขายของเป็นรายวันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าหลักของทางธนาคาร
ค่ะ ค่ะแสดงว่ากลุ่มเหล่านี้คือเขาไม่สามารถที่จะเข้าถึงธนาคารแบบปกติได้ก็เลยต้องมาใช้บริการกับทางเราหรือเปล่าคะคือเราเซิร์ฟคนเหล่านี้ใช่ไหมคะ
ส่วนหนึ่งบางคนก็สามารถเข้าได้นะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งซึ่งจริงๆก็เป็นส่วนเยอะพอสมควรนะครับ
ค่ะ
อาจจะไม่สามารถเข้าถึงเงินกู้ในระบบ
อ๋อ
จากทางธนาคารอื่นได้นะครับ แล้วก็อาจจะต้องพึ่งพิงหนี้นอกระบบพอสมควรนะครับอันนี้ก็คือกลุ่มลูกค้าที่เราเข้าไปพูดง่ายๆว่าให้สินเชื่อครับ
อืม คือเราก็จะเป็นการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบในตัวด้วย
ก็ถือว่าส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะติดหนี้นอกระบบกันนะครับแล้วก็เราก็จะเข้าไปตรงนี้ดูว่าเขามีความสามารถในการชำระหนี้
ค่ะ อืม
พอเพียงหรือเปล่า
ค่ะ
ขายได้วันละเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ
อา
แล้วเราก็อาจจะให้สินเชื่อเขา ซึ่งบางส่วนเขาก็อาจจะไปลดภาระหนี้นอกระบบของเขาลงได้
อ๋อ ค่ะทีนี้กลุ่มของลูกค้าตอนนี้พอร์ตเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะแบ่งเป็นกลุ่มยังไงบ้างอะคะ
พอร์ตหลักๆของเราก็มี 2 กลุ่มนะครับกลุ่มแรกเนี่ยเราใช้ชื่อว่าเป็น
ค่ะ
Micro SME นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มผู้ประกอบการ
ค่ะ
ธุรกิจเล็กๆ ซึ่งอาจจะมีจำนวนลูกจ้าง 3 คน 5 คนถึง 10 คน
ค่ะ
20 คน หรืออาจจะเป็นโรงงานเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็น
ค่ะ
Micro SME
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มพวกนี้ก็ถือว่าเป็นพอร์ตหลักของทางธนาคารนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ประมาณสัก 65% ของพอร์ตสินเชื่อ
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งอย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังเราเรียกกลุ่มนี้ว่ากลุ่ม Nano Micro Finance นะครับซึ่งกลุ่ม
ค่ะ
Nano Micro Finance เนี่ยลูกค้าหลักก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ตามตลาดสดที่เราเห็นทั่วไปส่วนใหญ่ก็เป็นคนตัวเล็กตัวน้อยในสังคมนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
อาจจะเข้าไม่ถึงสินเชื่อในระบบถ้านับเป็นจำนวนลูกค้าเนี่ยเรามีกว่า 250,000 รายสินเชื่อที่เราให้ก็อยู่ประมาณสัก 50,000 โดยเฉลี่ยนะครับต่อรายก็รวมทั้งหมดก็อยู่ประมาณสัก
ค่ะ
16% ของพอร์ตสินเชื่อเรานะครับแต่ถ้านับเป็นจำนวนหัวเนี่ยจะเยอะเพราะว่าเป็นลูกค้ารายย่อยนะครับแล้วเราก็ให้สินเชื่อกับคนกลุ่มนี้เนี่ยทั่วประเทศนะครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะส่วนใหญ่มีการกระจุกตัวอยู่ในจังหวัดไหนยังไงบ้างไหมคะ
เรากระจายทั่วไปเลยครับโดยปัจจุบันธนาคารมีสาขาประมาณสัก500แห่งได้
ค่ะ
ก็จะกระจายอยู่ตามชุมชนต่างๆซึ่งส่วนใหญ่ก็จะกระจายอยู่ตามตลาดนะครับอย่าง
อืม
ที่เราเรียกกันว่าตลาดสดนะอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พนักงานของธนาคารส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนในพื้นที่ตรงนั้นเขาจะรู้จักพ่อค้าแม่ค้าหรือว่ารู้จักคนในชุมชนนั้นค่อนข้างดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการดำเนินงานของทางธนาคาร
อืม ค่ะ ค่ะแล้วทำยังไงเราถึงเข้าถึงกลุ่มคนเหล่านี้ได้เขารู้จักเราได้อะค่ะ
ข้อที่หนึ่งเลยคือพนักงานของธนาคารเนี่ยต้องเป็นคนในชุมชนนั้นเพราะเขาจะรู้จักคนในบริเวณนั้นคือเติบโตมาในชุมชนนั้นๆนะครับแล้วก็เราก็จะเข้าหาลูกค้านะครับหมายถึงว่าพนักงานเราเนี่ยจริงๆมีหน้าที่เดินตลาดต้องเดินตลาดทุกวันนะครับก็จะรู้ว่าพ่อค้าแม่ค้าคนนี้ขายของเป็นยังไงขายอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับก็ถึงจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะประกอบ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
กับการพิจารณาสินเชื่อนะครับเพราะว่าเราต้องรู้จักลูกค้าเราเป็นอย่างดีคือเราเข้าหาลูกค้าเราไม่ได้คอยให้ลูกค้ามาหาเรา
อืม ค่ะ อะฮะค่ะเราได้มีการอธิบายหรือให้ความรู้ไหมคะว่าถ้าเปรียบเทียบกับการที่เป็นหนี้นอกระบบกับการที่มาเป็นลูกค้าของธนาคารเนี่ยค่ะได้ให้ความรู้เขาด้วยไหมคะ
ส่วนใหญ่ควบคู่ไปกับการให้สินเชื่อเนี่ยเราจะมีโปรแกรมนะครับซึ่งปัจจุบันเราใช้ชื่อว่าตังโตโนฮาว
อืม
นะครับก็คือว่าเมื่อเราให้สินเชื่อกับลูกค้าเราแล้วเนี่ยหน้าที่หนึ่งของลูกค้าเราที่จะต้องทำก็คือต้องมาเรียนต้องมาอบรมกับเรานะครับซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็อบรมกันที่สาขาวันพนักงานสินเชื่อของเราเนี่ยจะต้องอบรมได้ด้วย
อา ค่ะ อา <chuckles> อ๋อ
หัวข้อที่อบรมก็คือว่าจะบริหารจัดการ เงินอย่างไร
อืม
ที่มีนะครับทั้งเรื่องของการค้าขายเล็กๆของเขาหรือว่าเรื่องของชีวิตส่วนตัวของเขาว่าจะบริหารจัดการเงินยังไงซึ่งโปรแกรมนี้ปัจจุบันก็
อืม ค่ะ
เปิดมาก็ 7-8 ปีแล้วฮะแล้วก็ผู้เข้าอบรมก็ร่วมแสนรายแล้วตอนแรกก็จำกัดอยู่แค่ลูกค้าแต่ตอนหลังก็เปิดวงกว้างใครที่อยากจะเข้าอบรมในโปรแกรมของตังโตโนฮาวเนี่ย
อืม ค่ะ
เราก็จัดไปอบรมให้ครับ
ค่ะจุดแข็งของธนาคารคืออะไรอะคะ
ผมคิดว่ามันเป็นการที่เรารู้จักกลุ่มคนพวกนี้อย่างดีแล้วเราก็เข้าใจว่าเรียกว่าอุปสรรคในชีวิตของเขาเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม
นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่กลุ่มคนพวกนี้เป็นกลุ่มที่อยู่ระดับล่าง
อืม
ของ สังคม
อืม
นะครับแต่ว่ามีจำนวนมากแล้วก็เราก็ไปให้สินเชื่อเขาควบคู่ไปกับเรื่องของการที่ไปอบรมไปสอนเขาด้วยคือเราทำควบคู่กันไปทั้งสองเรื่องคือเรื่องสินเชื่อก็เป็นเรื่องของธุรกิจธนาคาร
อืม
นะครับเรื่องของการอบรมเพื่อที่จะให้เขามีความรู้ในเรื่องการเงินเนี่ยก็เป็นอีกส่วนนึงที่ต้องทำควบคู่กันไปเพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยเอาให้สินเชื่อไปอย่างเดียวแล้วถ้าสุดท้ายเขาใช้ไม่ถูกต้องหรือว่าไปกู้จนเยอะเกินไปเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
สุดท้ายลูกค้าคนนี้ก็จะกลายเป็น NPL ของทางธนาคาร
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือต้องช่วยเขาด้วยในการเรื่องของ ให้สินเชื่อเอาเขาเข้ามาในระบบ แล้วก็ให้ความรู้ด้วยอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นงานหลักของธนาคารนะครับ
อืม ค่ะซึ่งเราแตกต่างจากธนาคารปกติยังไงอะคะ
ผมคิดว่า ธนาคารเราอาจจะ ไม่ได้มี สินค้าหลากหลายนะฮะอย่างสินเชื่อเราก็มีแค่ไม่ได้กี่แบบ
อืม อืม
แต่ว่าเรามุ่งเน้นว่าเนี่ยก็คือเป็นธุรกิจหลักของทางธนาคารที่เราจะทำขณะที่แบงก์อื่นอาจจะสินเชื่อที่หลากหลายกว่าเราเยอะนะครับอาจจะมี
ค่ะ ค่ะ
SME
อืม
หลายไซส์นะครับอาจจะมี corporate loan อาจจะมีพวก personal loan credit card อะไรต่างๆซึ่งปัจจุบันที่ของธนาคารเราไม่ได้ทำ
อืม
นะครับก็ทำมุ่งเน้นเฉพาะสินเชื่อที่จะให้กับพวกผู้ประกอบการที่เป็นรายเล็ก
ค่ะซึ่งผู้ประกอบการที่เป็นรายเล็กแล้วก็บรรดาพ่อค้าแม่ค้าเขาก็สามารถที่จะฝากเงินกับเราได้ด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ ได้แต่ส่วนใหญ่ก็คนกู้กับคนฝากก็เป็นคนละพวกกัน
อ๋อ
เพราะว่าคนกู้เงินก็ส่วนใหญ่ไม่ได้มีเงินไงเลยมากู้นะครับแต่ถ้าเงินฝากเราก็รับเงินฝากปกติก็เหมือนกับธนาคาร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทั่วๆไป
ซึ่งอาชีพอื่นๆหรือว่าทำอย่างอื่นก็สามารถเอามาฝากได้
ก็มาฝากเงินได้แล้วปัจจุบันเราก็มีสาขาที่รับเงินฝากส่วนใหญ่จะอยู่ในกรุงเทพ
ค่ะ
มีทั้งหมด26แห่ง
อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ตามห้างนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็รับเงินฝากทั่วไปไม่ได้ต่างกับธนาคารอื่น
อืมแต่ว่าโฟกัสหลักๆของเราคือจะเป็นฝั่งของสินเชื่อ
ฝั่งสินเชื่อจะเป็นลักษณะของลูกค้ากลุ่มประเภทนี้แต่ในฝั่งเงินฝากก็ไม่ได้ต่างกับธนาคารอื่น
อืม ค่ะแล้วอย่างนี้เราจะดึงดูดในฝั่งของลูกค้าที่เป็นเงินฝากยังไงหรือว่าเราคือเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินธุรกิจของธนาคารแต่ว่าโฟกัสหลักๆจะอยู่ที่ฝั่งสินเชื่อหรือเปล่าคะหรือยังไงคะ
ต้องควบคู่ไปครับเพราะว่าธนาคารเวลาปล่อยสินเชื่อก็ต้องระดมเงินฝากเข้ามาครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เงินฝากของเราปัจจุบันก็ มีคนสนใจเยอะนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็อัตราดอกเบี้ยอาจจะค่อนข้างดี
อืม อืม
นะครับก็มีลูกค้าที่มาฝากแล้วก็ให้ความไว้วางใจกับธนาคาร
ค่ะ
พอสมควรนะครับ
ค่ะ ฟังจุดแข็งไปแล้วได้ฝั่งของจุดอ่อนบ้างอะไรคือจุดอ่อนของธนาคารนะคะที่เรา concern อยู่อะค่ะ
ธุรกิจเราเนี่ยเป็นธุรกิจที่คือเรียนตามตรงนะครับเป็นธุรกิจที่มีความเสี่ยงสูง
อืม
เพราะว่า ลูกค้าของเราอ่ะเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าจะเรียกว่าเป็นจุดอ่อนหรือเปล่าผมคิดว่าเป็นจุดแข็งของเราอันเนี้ยว่า
ค่ะ
เราต้องรู้ว่าเราจะบริหารความเสี่ยง
อืม
กับลูกค้ากลุ่มนี้ยังไงนะครับเพราะว่าลูกค้ากลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มที่เปราะบางแต่ที่ผ่านมาธนาคารก็ทำได้ค่อนข้างดี
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ถามว่าอะไรคือความเสี่ยงผมคิดว่าความเสี่ยงก็คือ ลูกค้าของเราเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนที่จัดอยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง
แล้วเรามีวิธีการป้องกันยังไงอะคะ
อันนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของ ประสบการณ์เพราะเราทำตรงนี้มาเป็น10 ปีไม่ใช่ว่า
ค่ะ
ในช่วง 2-3 ปีแรกเราจะทำได้แล้วดีนะครับมันก็ จากระยะเวลาที่ผ่านมานานจากการเรียนรู้ต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้เราพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับการที่เราจะเลือกให้เงินกู้กับลูกค้าคนไหนเนี่ยเราต้องดูออกว่าลูกค้าคนนี้สามารถที่จะ มีกำลังที่ชำระเงินคืนกับเราได้หรือเปล่านะครับ การที่เรารู้จักลูกค้าดี นะครับการที่เราสามารถ วิเคราะห์ความเสี่ยงของลูกค้าแต่ละคนได้มันก็จะนำไปสู่ การตัดสินใจที่ถูกต้อง
ค่ะทีนี้มาดูโอกาสของธนาคารนิดนึงเพราะว่าดูจากจำนวนของตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 250,000 ราย
ถ้าเป็นไมโครนาโน 250,000 รายแต่ถ้าเป็นลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
SME ไมโคร
ค่ะ
SME เราอาจจะมีอยู่ประมาณ 2-3 หมื่นรายนะฮะ
2-3 หมื่นราย
ครับ
ซึ่ง ในประเทศไทยจำนวนของผู้ที่ต้องการสินเชื่อจากทางเราจริงๆน่าจะมากกว่านี้
มีเยอะมากมีเยอะมากผมคิดว่าปริมาณไซส์ขนาดของตลาดเนี่ยใหญ่มากไม่ได้จำกัดตรงนั้น
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เพียงแต่ว่า ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ไซส์ของตลาดประเด็นอยู่ที่ว่า
ค่ะ
เราจะรับความเสี่ยงได้ขนาดไหน
อืม
เรามองออกหรือเปล่าว่าลูกค้าคนนี้เขาเสี่ยงน้อยเสี่ยงมากยังไงเพราะส่วนใหญ่ลูกค้าของเราเนื่องจากว่าเป็นผู้ประกอบการรายเล็กใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เอกสารต่างๆมันอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อย
อืม
งบการเงินก็อาจจะไม่ได้มี
ค่ะ
เรื่องของ invoice เรื่องของเอกสารหลักฐานต่างๆอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เพราะ
ค่ะ อืม
การพิจารณาสินเชื่อเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ถามว่า ขนาดของตลาดเนี่ยผมคิดว่า เรียกว่าไม่จำกัดแล้วกันแต่ว่าเราจะรับความเสี่ยงขนาดไหน
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของการระดมทุนด้วยหรือเปล่าคะ
คือที่ผ่านมาธนาคารมีการเติบโตประมาณ ต่อปีนะครับประมาณ 20-30% ซึ่งถือว่าค่อนข้าง
ค่ะ อืม
เยอะนะครับแล้วเราก็คาดว่านะครับน่าจะเติบโตในระดับนี้ต่อไปดังนั้นเนี่ยเนื่องจากธุรกิจของธนาคารเนี่ยมันต้องดำรงเงินกองทุน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเมื่อ
อา
เราปล่อยสินเชื่อเพิ่มขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่าสินทรัพย์เสี่ยงเพิ่มขึ้นเนี่ยธนาคารก็ต้องดำรงเงินกองทุนในอัตราส่วนที่ทาง
ค่ะ อืม
กฎหมายกำหนดไว้ดังนั้น
อืม
เงินที่เราระดมทุนจากการเข้าตลาดก็คงเอามาเพื่อที่จะเกื้อหนุนใน การเติบโตของธนาคารในอนาคตครับ
อืม จริงๆกำลังสงสัยอยู่เกี่ยวกับเรื่องของความเสี่ยงเพราะว่าถ้าเกิดเราไปติดต่อพ่อค้าแม่ขายที่อยู่ตามแผงแล้วถ้าเกิดเขาหนีไปเราเคยมีประสบการณ์อะไรแบบนี้ไหมคะแล้วเรามีวิธีการจัดการยังไงอะคะ
มีฮะอันนี้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกอะไรมันก็มีตั้งแต่ว่า เขาอาจจะเลิกทำแล้วแล้วก็เลิกไปก็ไม่ได้มาที่ตลาดแล้วอย่างนั้นก็หายไปหรือว่า
ค่ะ
จะมีอันนึงที่เป็น ทุจริตอย่างเงี้ยก็มีเช่นเราจะมีศัพท์ของเราเขาเรียกว่าสวมแผง
ค่ะ
คือคนที่ขายอยู่ตรงนั้นนะไม่ใช่เจ้าของแผงจริง
อืม
แต่เหมือนกับว่าไปยืมแผงคนอื่นมาขายอะไรอย่างเงี้ยก็มีลักษณะอย่างนี้ก็มีฮะจะบอกว่าไม่มีมันก็ไม่ได้หรอก
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะก็แสดงว่าตรงนั้นเราก็ต้องตัดเป็น NPL ไปเลย
ส่วนใหญ่ก็จะต้องมันก็กลายเป็น NPL ไปเราก็อาจจะมีกระบวนการของการตามนะ
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าเราไม่ตามแต่ว่าลักษณะอย่างนี้ส่วนใหญ่ก็อาจจะตกเป็น
ค่ะ
NPL ไปครับ
ค่ะ จริงๆเหตุการณ์แบบนี้น่าจะเห็นชัดเจนตอนช่วงโควิดไหมคะ
แต่ต้องอธิบายอย่างนี้ว่า เนื่องจากกลุ่มคนพวกนี้ถ้าเขาไม่ สุดจริงๆคือไม่มีทางเลือกอื่นจริงเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาไม่หนีไปหรอกเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
เขาทำอาชีพนี้อาชีพเดียวเขาไม่มีอาชีพอื่นใช่ไหมฮะสมมุติว่าเขาขาย
ค่ะ อืม
ผักเขารับผักมาขายเนี่ยอยู่ตรงนี้มาหลายปีแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
การที่เขาจะไปทำอาชีพอื่นเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายมาก
อืม
นะครับแต่ถามว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงๆในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาตอนที่มีวิกฤตโควิดเนี่ยอันนี้เราเห็นเลยว่ามันเป็นยังไงเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเขาอยากจะเลิก
อืม
กิจการไปเพราะเขาจะหนีเราเพราะเขาจะหนีหนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่ามันมีเหตุการณ์ของการล็อกดาวน์
ค่ะ ค่ะ อืม
การที่มีคนติดเชื้อ
ค่ะ
ในตลาดซึ่งลองนึกภาพว่าตลาดมันมีคนหลายร้อยคนที่พอมีติดเชื้อทีเขาต้องปิดตอนนั้นตอนช่วงวิกฤตโควิดตอนแรกๆที่ยังไม่มีวัคซีนยังไม่มีอะไรนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นถือว่าเป็นวิกฤตที่ โอ้น่าจะร้ายแรงที่สุดอะ
อืม
เพราะว่าวิกฤตโควิดเนี่ยมันกระทบกับคนกลุ่มนี้โดยตรงและกระทบมากที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นสิ่งที่ธนาคารตัดสินใจทำก็คือเราดำเนินนโยบายว่าเราจะช่วยลูกค้า
อืม
นะครับคือเรารู้ว่าเขาอะมาขายไม่ได้พอเขามาขายของไม่ได้เนี่ยรายได้ไม่มี พอรายได้ไม่มีเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ ส่งเงินคืนธนาคารได้ใช่ไหมฮะจ่ายชำระคืนธนาคารได้เนี่ยเราก็มีการออกโปรแกรมต่างๆที่เข้าไปช่วยเขาอะฮะก็คืออาจจะลดค่างวดเขา
อืม
ยืดอายุหนี้ขึ้นเพราะว่าตรงเนี้ยเราก็ไม่ได้ตัดเขาเป็น NPL ถึงแม้เขาจ่ายไม่ได้ ก็มีมาตรการของแบงก์ชาติอะไรต่างๆเข้ามาช่วยเสริมนะครับแต่ว่าเราก็ยึดหลักที่ว่า เราต้องอยู่กับลูกค้า ตรงนี้ไปเพราะว่า พอตลาดกลับมาเปิดได้เนี่ย
ค่ะ
เขาจะต้องกลับมาขาย
ค่ะ
เพราะว่าเขามีอาชีพเดียวเขาไม่มีอาชีพอื่นแล้วนี่มันเป็น
อืม
ช่องทางทำมาหากินอันเดียวของเขาเพราะเขาก็ต้องกลับมาขายอันนี้เรามีความเชื่ออย่างนั้นตอนนี้เราก็ออกจาก ตรงวิกฤตโควิดมาใช่ไหม
ค่ะ
มันก็พิสูจน์ว่าไอ้ที่เราเชื่อแล้วเราก็ วางนโยบายของธนาคารไว้อย่างนั้นเนี่ยก็ประสบผล
อืม
ดีนะครับก็คือ
ค่ะ
กลุ่มคนพวกนี้พอตลาดเปิดกลับมาใหม่เขาก็กลับมาแล้วเขาก็กลับมาค้าขายเหมือนเดิมอาจจะยังไม่สามารถผ่อนเราได้ในทันทีเราก็ต้องช่วยประคับประคองไปอย่างนั้นนะครับ
อืมอย่างนี้แสดงว่าด้วยวิธีการที่เราออกไปหาลูกค้าอย่างนี้ต้นทุนหลักๆของเราก็คือคนด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่เรามีต้นทุนคนก็เรามีตอนนี้ถ้าพนักงานที่เดินตลาดเนี่ยเรามีทั้งหมดประมาณ 1,500 กว่าคน
โอ
ทั่วประเทศนะฮะ
้ ค่ะ
ที่ผมเล่าให้ฟังว่าพนักงานส่วนใหญ่เป็นคนในชุมชนนะครับแล้วก็เดินตลาดแล้วก็จะรู้จักกับพ่อค้าแม่ค้า
อืม เมื่อกี้ทางด้านคุณวินยูบอกว่าแต่ละปีเนี่ยเติบโตประมาณ 20-30% เพราะฉะนั้นจากนี้ไปหลังจากที่เราระดมทุนแล้วแผนของเราของธนาคารเนี่ยนะคะ 3-5 ปีเรามีการวางยังไงกันบ้างคะ
คือธนาคารก็คงยึดธุรกิจหลักเหมือนเดิมธุรกิจหลักก็คงจะไม่ได้มีการเปลี่ยนอะไรแต่ว่าก็จะเติบโตขึ้นนะครับเพราะว่า เราก็คิดว่าไอ้ตรงนี้เราก็ทำมาเป็น10ปีแล้วแล้วก็กว่าจะหาแนวทางในการที่ทำได้ก็ใช้เวลานะครับแล้วก็คิดว่าเราทำได้ดีตรงนี้เราก็คงจะทำตรงนี้ต่อไปแต่ว่าก็เติบโตในธุรกิจเดิมเพราะว่าเป็นสิ่งที่ถือว่าเป็น
ค่ะ
expertise เป็นความสามารถเฉพาะของทางธนาคารที่เราเรียนรู้มาในระยะเวลา10ปีนะครับ
ค่ะ ตั้งเป้าหมายไว้ยังไงอะคะ สำหรับตัวธนาคาร
ผมคิดว่าเราก็เติบโตในลักษณะอย่างเงี้ยไปธุรกิจเราก็ทำลักษณะอย่างเงี้ยเพราะว่า demand หรือว่าไซส์ของตลาด มันยังมีอีกค่อนข้างมากนะครับเราก็ยังไม่ได้มีแผนงานว่าจะไปทำอะไรที่มันแตกต่างออกไปเยอะเพราะว่ากว่าจะทำเรื่องนึงเนี่ยมันต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้การเรียนรู้
ค่ะ ค่ะ
ก็ค่อนข้างมากนะครับก็คงจะ ยึดอยู่กับธุรกิจหลักที่เราทำก็คือพวกผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็พูดง่ายๆว่าเติบโตจากธุรกิจที่เรามีอยู่ซึ่งก็น่าจะเติบโตในอัตราที่ใกล้เคียงกับที่ผ่านมา
อืมค่ะการแข่งขันเพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนกับเราก็เป็นเจ้าตลาดในระดับหนึ่งเพราะเตรียมจะเข้ามาระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ด้วยการแข่งขันหรือว่าคนอื่นๆที่จะมาทำธุรกิจประเภทเดียวกับเราอย่างนี้มันยากง่ายยังไงคะ
ผมคิดว่าถ้าเป็นเรื่องของไมโครนาโนก็อาจจะมีธนาคารอื่นเข้ามาทำนะครับแต่ว่าเขาอาจจะมาทำในลักษณะรูปแบบอาจจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างของเราเนี่ยโมเดลของธุรกิจเราเนี่ยมันเป็นโมเดลที่ใช้คน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งใช้คนจำนวนมากนะครับเพราะว่าเราใช้คนที่เป็นคนท้องถิ่นด้วยแล้วก็ต้องรู้จักกับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดซึ่งการที่จะสร้าง
อืม
คนขนาดนี้มาเนี่ยก็ต้องใช้เวลา
ค่ะ
แต่ถามว่าธนาคารอื่นที่จะเข้ามาผมก็คิดว่าเขาคงมีแต่อาจจะเป็นลักษณะของเป็น Digital Lending
อืม
Digital Lending ก็หมายถึงว่าเขาอาจจะเป็นกลุ่มคนเดียวกลุ่มลูกค้ากลุ่มเดียวกันแต่ว่าวิธีการที่เขาให้แล้วก็การพิจารณาสินเชื่ออาจจะเป็นในรูปที่จะเป็นดิจิทัลลักษณะอย่างนั้นอาจจะเป็นคนละแบบกันอะ
ทีนี้ในเรื่องของคนเนี่ยเป็นต้นทุนหลักแล้วก็ ใช้จำนวนค่อนข้างเยอะในการที่จะเข้าถึงลูกค้าเรามีวิธีบริหารจัดการพนักงานยังไงอะคะ
เรา พนักงานต้องมีคุณภาพนะครับ
อืม
อันนี้เรื่องสำคัญเพราะว่าถ้าพนักงานสินเชื่อไม่มีคุณภาพเนี่ยก็จะเอาเคสที่ไม่ดีเข้ามา
อืม อืม
อันนี้เรื่องธรรมดาเลยนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งที่เราซึ่งอันนี้ก็ต้องมาจากการคัดเลือกคนอบรมคนอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าพนักงานเนี่ยจะต้องรู้จักลูกค้าดี
ค่ะ
เพื่อที่จะเอาเคสที่ดีถ้าเอาเคสไม่ดีเข้ามาเนี่ยอัตราการอนุมัติมันก็จะต่ำนะฮะซึ่งมันก็จะเสียเวลา
ค่ะ
cost มันก็จะเยอะเพราะการที่คัดลูกค้าเข้ามาก็ต้องคัดลูกค้าที่ดีเข้ามาเพื่อให้อัตราการอนุมัติสินเชื่อมันสูงใช่ไหมครับอันนั้นก็หนึ่งเรื่องเรื่องที่2ที่เราทำนี่ก็คือว่าเรามีระบบดิจิทัลที่เอาเข้ามาช่วยเพื่อให้ประสิทธิภาพของตัวพนักงานสินเชื่อของเราที่มีอยู่จำนวนมากเนี่ยสูงขึ้นนะครับอย่างยกตัวอย่างนะครับเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยเรามีการพัฒนาตัว e-wallet
อืม
ก็คือว่าใน mobile app เนี่ยซึ่ง e-wallet เนี่ยเราก็ให้ลูกค้าที่เป็นไมโครนาโนใช้
ค่ะ
ในการที่เขาจะสามารถเบิกสินเชื่อทาง
อืม
แอปพลิเคชันได้แล้วก็จ่ายค่างวดผ่านทางแอปพลิเคชันได้
ค่ะ
ซึ่งมันก็ลดต้นทุนลงไปได้ลดเวลาได้ของพนักงานเราที่แทนที่จะต้องไปเก็บเงินจากลูกค้าเดิมเราใช้พนักงานไปเก็บเงินนะ
ค่ะ
เราไม่ได้คอยให้ลูกค้ามาจ่ายเราให้พนักงานไปเก็บพนักงานก็อาจจะใช้เวลาน้อยลงในการเก็บเพราะว่าลูกค้าสามารถโอนผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับเรื่องของการทุจริตจากเงินสดต่างๆมันก็น้อยลงเพราะว่ามันเป็น non cash
อืม
คือลักษณะของธนาคารจะเป็นว่าเราพัฒนาระบบดิจิทัล
อืม
แต่ว่าระบบดิจิทัลของเราเนี่ยมันเอาไป support โมเดลหลักของธนาคารซึ่งเป็นโมเดลที่ใช้คน
ค่ะ อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน
อืมค่ะมาถามเรื่องวิสัยทัศน์กันบ้างนะคะของคุณวินยูว่าอยากเห็นธนาคารไปสู่จุดไหนในอนาคตเนี่ยค่ะ
คือเอาตรงก็คือว่าผมไม่ได้ไปมองไกลขนาดนั้นว่าอ๋อเดี๋ยวเราจะต้องเป็นธนาคารที่เป็นอันดับเท่านู้นเท่านี้อะไรอย่างนั้นนะครับจริงๆเราเริ่มต้นมาจากเป็นธนาคารที่เล็กที่สุดในระบบ
อืม
เลยแล้วก็แทบจะไม่มีคนรู้จักเลยด้วยซ้ำ
ค่ะ
อันนี้ก็คือการเดินทางของเรามา ในช่วง10กว่าปีที่ผ่านมาที่ผมเข้ามาบริหารนะครับไม่ได้ตั้งเป้าเลยพูดตรงๆว่าไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะต้องไปอยู่ที่อันดับนู้นอันดับนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหัวใจสำคัญของธนาคารก็คืออันนี้เป็นสโลแกนนะ
ค่ะ
ว่าทุกคนคือคนสำคัญ
อืม
แล้วเราก็ทำ วันนี้ของเราเนี่ยให้มันดีที่สุดเพราะว่าปัจจุบันโมเดลธุรกิจของธนาคารเนี่ยมันก็เป็นโมเดลที่ว่าเราทำธุรกิจด้วยธุรกิจเราโตเร็วนะครับเราให้สินเชื่อเราโตเร็วตัวเลขของเราถือว่าดีมากนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เอาคนที่ไม่ได้อยู่ในระบบเนี่ยเข้ามาในระบบส่วนใหญ่เป็นคนที่อยู่ ชั้นล่างของพีระมิดซึ่งต้องเข้าใจว่าคนพวกนี้มีจำนวนมากคนตัวเล็กตัวน้อยในสังคมเนี่ยเข้าไม่ถึง
ค่ะ อืม อืม
โอกาสต่างๆอันตรงนี้เราเข้าไป ถือว่าไปให้โอกาสเขาระดับหนึ่งนะครับกลุ่มคนพวกนี้เขาเข้ามาอยู่ในระบบเราก็หวังว่าในระยะยาวเนี่ยชีวิตของคนพวกนี้เขาจะดีขึ้นนะครับอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าวิสัยทัศน์หรือเปล่าแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่เราก็มีความภาคภูมิใจนะครับว่าทางธุรกิจเราก็ทำ ไปได้ด้วยดีในขณะเดียวกันเนี่ยการที่เราเอากลุ่มคนพวกนี้เข้ามาอยู่ในระบบแล้วทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นเนี่ยซึ่งมันอาจจะวัดเป็นตัวเลขไม่ได้เป็นมูลค่าทางการเงินไม่ได้แต่ว่าเรารู้ว่าเรากำลังทำอยู่ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ว่าเราภาคภูมิใจแล้วก็ถามว่าอนาคตเราอยากทำอะไรเราก็อยากทำอันนี้แหละ
อืม
แต่ทำให้มันเยอะขึ้นให้จำนวนคนที่เรา เข้าไปช่วยเขาได้มันมากขึ้นนะครับจากตรงนี้มันอาจจะแค่เล็กๆมันก็อาจจะใหญ่ขึ้นเท่าที่เราจะทำได้อันนี้ก็เป็น
สิ่งที่อยาก
สิ่งที่ผมมอง
ค่ะตั้งใจเอาไว้
ครับ ใช่
ค่ะ
มันไม่ได้สำคัญเลยว่าเราจะต้องเป็นอันดับ
ค่ะ
10อันดับ5อันดับอะไรมันไม่ได้มีความสำคัญตรงนั้นมันสำคัญว่าสุดท้ายธุรกิจก็ต้องเดินไปได้ด้วยถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรื่องของสังคมมันก็ต้องไปได้ด้วยคือผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าสังคมอ่ะมันเป็นระบบนิเวศจะมีคนข้างบนคนข้างล่างคนอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งต้องค้ำจุนกันไงเพราะว่าถ้าใครคนใดคนหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันล้มหายตายจากไปเนี่ยก็กระทบทั้งระบบทั้งหมด
อยากจะให้ทางด้านคุณวินยูฝากไปถึงนักลงทุนกันบ้างเพราะว่าเราก็ใกล้ที่จะเข้ามาสู่ตลาดหุ้นไทยแล้วเนี่ยค่ะ
ถ้าใช้ฝากถึงนักลงทุนเนี่ยคือผม ก็คิดว่าอาจจะมีนักลงทุนหลายท่านนะครับที่อาจจะพยายามนึกอยู่ว่าจะเอาทางไทยเครดิตเนี่ยไปเทียบกับคู่เทียบตัวไหนหรือไปเทียบกับหุ้นตัวไหนในตลาดคือผมก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าคือตัวองค์กรของเราเนี่ยมันเป็นธนาคารนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการถูกควบคุมเรื่องของธรรมาภิบาลความโปร่งใสต่างๆความมั่นคงต่างๆก็คือเหมือนกับธนาคารทั่วไปนะครับแล้วก็อยู่ภายใต้ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับในการที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเข้ามากำกับดูแลแต่ส่วนธุรกิจเราทางด้านสินเชื่อก็จะมีส่วนที่คล้ายคลึงกับบริษัทไฟแนนซ์นะครับไม่ว่าจะพิจารณาจากลักษณะของลูกค้าเรานะครับการเติบโตที่ผ่านมาในอดีตนะครับซึ่งก็อาจจะมีความคล้ายคลึงกับบริษัทไฟแนนซ์ที่ผ่านมาช่วง 5-10 ปีก็มีบริษัทไฟแนนซ์หลายบริษัทที่ได้เอาเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับผมคิดว่าเราก็มีส่วนผสมของทั้ง2ด้านคือทั้งที่เป็นธนาคารด้วยแล้วก็ทั้งที่เป็นบริษัทไฟแนนซ์ด้วยนะครับอันนี้ก็น่าจะพอให้ภาพใหญ่ๆได้ว่าถ้าจะมองไทยเครดิตเนี่ยเทียบกับหุ้นตัวอื่นๆในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจะต้องมองในลักษณะยังไงครับ
อืม
ก็ฝากทุกท่านติดตามธนาคารไทยเครดิตด้วยนะครับ
ค่ะ
จากการที่ธนาคารไทยเครดิตเป็นธนาคารพาณิชย์ทำให้ธนาคารสามารถประกอบธุรกิจธนาคารพาณิชย์ได้อย่างเต็มรูปแบบ เพื่อให้บริการด้านการเงินและการลงทุนอย่างครบวงจร ในขณะที่ยังมุ่งเน้นการให้บริการสินเชื่อธุรกิจ ไมโคร SME และสินเชื่อนาโนและไมโครเครดิต เพื่อธุรกิจรายย่อย แก่กลุ่มผู้ประกอบการรายย่อย ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญของประเทศ แต่ยังไม่สามารถเข้าถึงบริการทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าขนาดเล็กและขนาดกลาง โดยมุ่งหวังที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชากรแบบยั่งยืน และมีส่วนช่วยเหลือเศรษฐกิจและสังคม ตามปรัชญาการดำเนินธุรกิจของธนาคาร Everyone Matters ทุกคนคือคนสำคัญ